หลุดข้อมูล Redmi K40 คาดใช้ชิป Snapdragon 775G พร้อมกล้อง 108 ล้านรุ่นอัปเกรด Redmi ก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ค่อนข้างถี่มากนะครับช่วงนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตัว Redmi K30 Series ไป ล่าสุดก็เริ่มมีเบาะแส Redmi K40 ออกมาแล้วครับ เท่าที่ผมจำได้ Redmi K30 นี่ก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานเองนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาในรหัส M2006J10C นะครับได้ผ่านการตรวจสอบรับรองมาตรฐานความปลอดภัยของจีน 3C โดยจะรองรับการชาร์จแบตเตอรี่ความเร็วสูงสุด 33 วัตต์ แล้วก็มาพร้อมหัวชาร์จ MDY 11EX นะครับ ซึ่งก็เป็นหัวชาร์จแบบเดียวกันที่ใช้ใน Redmi K30 Pro เลย ถึงแม้ว่าในรายการนี้ไม่มีการระบุชื่อรุ่นนะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็น Redmi K40 และก็มีข่าวลืออีกกระแสหนึ่งระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมาในชื่อ Mi cc10 นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นต่อยอดของ Mi CC9 หรือว่า Xiaomi Note 10 แต่ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ส่วนสเปคกล้องคาดว่าจะใช้เซ็นเซอร์รับภาพ Samsung HM2 ซึ่งจะมีความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์เวอร์ชันอัปเกรดนะครับ รองรับการซูมไกลสูงสุด 120 เท่า เป็นซูมแบบดิจิตอลนะครับ และซูมแบบ optical ได้ 12 เท่า ส่วนความแรงจะใช้ชิป Snapdragon 775G นะครับ ตอนนี้ข้อมูลก็ไม่สามารถยืนยันได้ 100% ก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ เชื่อว่าน่าจะมีข้อมูลใหม่ๆออกมาเร็วๆนี้ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ